อาโนผ่อนคลายและไร้กังวลยิ่งนัก นั่งเครื่องบินไปเยี่ยมญาติที่สวิตเซอร์แลนด์ช่วงสุดสัปดาห์ แต่ทันใดเคราะห์ร้ายก็เกิดขึ้น เครื่องบินดันหยุดทำงาน และมันกำลังจะตก เอาละอาโน นายต้องทำได้ นายต้องทำได้ กระโดด กระโดด อาโนกำลังพุ่งทะยานสู่พื้นโลกด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฟุตต่อวินาที โดยไม่มีร่มชูชีพ เขาไม่เข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เป็นเวลาชั่วอึดใจ การเดินทางครั้งนี้จะสิ้นสุดใน สองนาทีห้าสิบเก้า วินาที ตอนนี้อาโนอยู่เหนือพื้นโลก สามหมื่น ฟุต เขาอาจหายใจไม่ออก เพราะออกซิเจนมีน้อยมาก มันจะทำให้เขาหมดสติ ใช่ นั่นแหละที่บอก อาโน อาโน โอ้โห ดีจัง นายตื่นแล้ว อาโน นี่ยังไม่ใช่จุดจบ เพิ่งตกลงมาเท่านั้น ขณะที่หมดสติ ร่างของเขาจะลอยอยู่ที่หนึ่งในสามจากระยะทางทั้งหมดที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ฟุต ซึ่งระยะนี้เขาจะสามารถกลับมาหายใจได้อีกครั้ง แต่มันช่วยชีวิตเขาได้จริงเหรอ หากอาโนตกลงมาพร้อมกับชิ้นส่วนของเครื่องบิน เขาอาจจะพยายามจับสิ่งของรวบรวมให้เป็นเหมือนรังไหมที่ห่อเขาไว้ โดยวิธีการนี้อาจเพิ่มโอกาสรอดชีวิต แต่เขาต้องทำอย่างรวดเร็ว เพราะเวลาแทบไม่เหลือแล้ว อาโน ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้ว ต้องหาวิธีลงพื้นให้นุ่มที่สุด ต้องไม่ใช่พื้นคอนกรีตหรือพื้นน้ำ และก็ไม่ใช่สิ่งแหลมคมอย่างปลายหอไอเฟล ดีที่สุดอาจเป็นกองฟางหรือกองหิมะ หรือไม่ก็อาจเป็นฟาร์มปศุสัตว์ และในที่สุด อาโนก็อย่าไปเกรง ผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดก่อนร่วงหล่น สาม สอง หนึ่ง ปะทะ เป็นไงบ้างอาโน อาโน นายยังมีชีวิตอยู่ไหม โปรดติดตามตอนต่อไป นี่เป็นแค่เริ่มต้น ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ส่งวิดีโอนี้ให้เพื่อนและ Subscribe ยังมีการทดลองมันๆอีกมากมายที่อาโนเพื่อนของเรารับอาสาพาไปชม